สวัสดีครับวิหารเจ้านั่นแหละครับเด้อ มื้อนี้เฮ็ดสเตย์เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เตรียมตัวเทมือพี่น้อง เทมือเนี่ยสเตย์ ยี่สิบตัวพี่น้อง เสริมสเตย์พี่น้อง หลังจากสเตย์เก่าเพิ่น มันตัวน้อยมันมีหักมั่ง มีแตกมั่งก็ บ่เป็นหยังพี่น้องเอาของใหม่ให้ใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง อืม มื้อนี้ก็แล้วอยู่นะพี่น้องใส่สเตย์ มื้อเทในเทช่วงเช้าอยู่พี่น้อง ก็ประมาณเก้าโมงนี่แหละเท เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวพี่น้องเมื่อนี้ก็น่าสิแล้วเจ็ดตัว ช่วงบ่ายก็ใส่ได้เจ็ดตัวนี้ก็แล้วพี่น้อง ช่วงเช้าเฮ็ดข้างหลังพี่น้องเฮ็ดกล้องข้างหลัง เพราะว่าสเตย์เจาะตรงนี้ไปมันแตกพี่น้องก็เฮ็ดกล้องบังคับไว้ข้างหลัง นี่เฮ็ดกล้องแบบนี้พี่น้อง พี่น้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะพี่น้องนะ อันนี้เป็นสวนพี่น้อง สวนเพิ่นที่มาสร้างบ้านตรงนี้อยู่แต่แต่ก็บ่ได้สร้างแต่ก็ รอไปพี่น้องเพิ่นสร้างอยู่แล้วล่ะแต่ช่วงใดบ่ฮู้ เพิ่นถมไว้แล้ว แต่เป็น ไอ้ร่องตัวยูพี่น้องของตัวยูอ้อมไว้ ทางเขาอยู่ทางพุ่น ในช่วงบ่ายสิได้เฮ็ดต่อแล้วพี่น้อง นี่เรียบร้อยพี่น้องครับ พี่น้องครับวิหาร Channel ก็ขอจบคลิปสมีเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิหาร Channel แน่ ขอบคุณที่พี่น้องที่เป็นแรงใจให้พี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับเด้อ